ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ถึงกับปลิวนักข่าวดังเผยหงส์แดงเตรียมหาผู้รักษาประตูใหม่เลหลังอาเดรียนหลังทำพลาด เดวิดแมดด็อกนักข่าวชื่อดังกล่าวว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่หลังอาเดรียนสร้างความผิดพลาดจนเป็นเหตุทำให้ทีมต้องพ่ายแพ้ต่อแอตเลติโกมาดริดจนต้องตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายขณะที่อลิซงเบเกอร์นั้นได้รับบาดเจ็บ ลิเวอร์พูลนั้นพ่ายแพ้ต่อแอตเลติโกมาดริดที่สนามแอนฟิลด์ด้วยสกอร์ 3-2 ในช่วงต่อเวลาพิเศษทำให้ทีมของพวกเขาต้องตกรอบด้วยสกอร์รวม 4-2 ถึงแม้ว่าจะขึ้นนำได้ก่อน 2-0 และมีโอกาสที่ดีในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ทีมของเจอร์เก้นคล็อปครองบอลเข้าใส่แทบจะตลอดทั้งเกมแต่เป็นความผิดพลาดของอาเดรียนผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลที่เปิดบอลไปเข้าทางของนักเตะแอตเลติโกมาดริดก่อนที่มาร์กอส ยอเรนเต้จะยิงประตูเข้าไปและทำให้เป็นความพ่ายแพ้ของหงส์แดงในที่สุด ดิเอโก ซิเมโอเน่ดีใจเหมือนกับเป็นบ้าเพราะเขาคิดว่าทีมเขากำลังจะถูกทำลายลงไปและแน่นอนว่าทีมของเขานั้นก็กำลังโดนทำลายอยู่แบบนั้นจริงๆ เดวิด แมดด็อกกล่าว ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงถึง 37 ครั้งมันเป็นเหมือนกับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้พบกับทีมนอกลีกมันคนละระดับกันเลยพวกเขาควรจะทำได้ 7-8 ประตูด้วยซ้ำมันถึงจะเป็นความยุติธรรมพวกเขาทำได้แค่ 2 ประตูและนั่นก็เป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูเหมือนที่พวกเราได้เห็นกัน เขาเป็นจุดอ่อนจริงๆหรือว่ามันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุเขารอโอกาสมาหลายสัปดาห์และผมคิดว่าการตกรอบของลิเวอร์พูลนั้นเป็นเพราะว่าอลิซงเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บและนั่นก็คือบทพิสูจน์ในเรื่องนี้แล้ว ลิเวอร์พูลทำได้มากพอที่จะชนะในเกมนี้ ดีพอที่จะชนะอีก 4 เกมที่เหลือและไปให้ถึงรอบชิงชนะเลิศอีกครั้งอาเดียนทำได้ดีในช่วงต้นของฤดูกาลแต่มันก็มีหลายอย่างที่ผสมกันไปเจอร์เก้นคล็อปรู้ดีว่ามันเป็นจุดอ่อนของลิเวอร์พูลและอลิซงเบเกอร์เองก็ได้รับบาดเจ็บไป 2 ครั้งซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย ผมคิดว่าถ้าหากคุณเป็นลิเวอร์พูลพวกเขาอาจจะต้องเซ็นสัญญานักเตะใหม่เข้ามาถ้าในช่วงซัมเมอร์นี้ผมมั่นใจว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูใหม่มาร่วมทีมอย่างแน่นอน เดวิด แมดด็อกนักข่าวชื่อดังให้สัมภาษณ์ สื่อผู้ดีเผยลิเวอร์พูลยังมีโอกาสจะชวดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทำเอาเหล่าสาวกเดอะค็อปต้องลุ้นกันตัวโก่งอีกครั้ง เมื่อล่าสุดได้มีสื่อจากเกาะอังกฤษได้เปิดเผยว่า หงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสที่จะไม่ได้อะไรติดมือเลยในฤดูกาลนี้ อย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีว่าในตอนนี้นั้น หงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษ ด้วยการทิ้งห่างทีมอันดับที่ 2 อย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ถึง 25 คะแนน ในขณะที่เหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 9 เกมเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อไม่กี่วันก่อน ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ออกคำสั่งเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันออกไปจนถึงวันที่ 4 เมษายน เนื่องจากมีนักเตะและกุนซือ รวมไปถึงทีมงานสตาฟของหลายทีมในลีกนั้น กลายเป็นผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 โดยจะมีการประชุมทีมงานและตัวแทนจากทุกสโมสรอีกครั้งในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามมีโอกาสไม่น้อยที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นจะตัดสินใจจบฤดูกาลนี้โดยที่การแข่งขันมันยังไม่จบ ทำให้มีข่าวลือว่าบรรดาทีมอื่นๆร่วมลีกอีก 19 ทีม ต่างก็พร้อมใจกันยกแชมป์ให้กับลิเวอร์พูล เนื่องจากพวกเขามองว่ามันคงจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ที่ทีมของเป๊ป การ์ดิโอลานั้นจะไล่ตามลิเวอร์พูลได้ทัน ทว่าล่าสุด Evening Standard สื่อท้องถิ่นชื่อดังได้รายงานว่าพรีเมียร์ลีกนั้นมีกฎที่ระบุเอาไว้อย่างชัดเจน ว่าสมาชิกแต่ละสโมสรจะมี1เสียง และการเปลี่ยนแปลงกฎทั้งหลายรวมถึงสัญญาการค้าสำคัญต้องได้รับเสียงสนับสนุนไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 หรือก็คือ 14 สโมสรที่จะต้องเห็นชอบกับเรื่องนั้นๆ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าหากลิเวอร์พูลได้รับเสียงสนับสนุนไม่ถึง 14 ทีม อาจจะส่งผลให้พวกเขาพลาดการคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี และการแข่งขันในฤดูกาลนี้นั้นก็จะกลายเป็นโมฆะไปโดยปริยาย สแตน คอริมอร์ออกโรงแนะนำพรีเมียร์ลีกให้ยกถ้วยให้หงส์แดงและไม่ต้องมีทีมตกชั้น สแตน คอริมอร์อดีตดาวเตะของหงส์แดงลิเวอร์พูลมองว่าพรีเมียร์ลีกควรจะทำให้ทุกทีมเล่นครบ 29 นัด และปิดฤดูกาลไปเลย พร้อมขยายจำนวนทีมที่จะเล่นในลีกสูงสุดฤดูกาล 2020-2021 สแตน คอริมอร์เชื่อว่าเขาหาทางแก้ปัญหาในพรีเมียร์ลีกได้หลังพบวิกฤตโควิด -19 โดยเขาแนะนำว่าพรีเมียร์ลีกนั้นควรจะทำให้ทุกทีมได้ลงแข่งครบ 29 นัดก่อน เนื่องจากตอนนี้ยังมีอีก 4 ทีมที่เล่นไปเพียงแค่ 28 นัดเท่านั้น และจากนั้นก็มอบถ้วยแชมป์ให้กับลิเวอร์พูลไปเลย ขณะที่ 3 ทีมท้ายตารางก็ไม่ต้องตกชั้นในฤดูกาลนี้ แต่การเลื่อนชั้นของลีกล่างนั้นยังต้องมีเหมือนเดิม และฤดูกาล 2020-2021 ก็ให้เล่นกันแบบที่มีทีมมากขึ้นอีก 2 ทีมในทุกลีก มันคงจะเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆ หากฤดูกาลนี้ต้องถูกยกเป็นโมฆะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีสถานการณ์อะไรมากมาย สโมสรที่มีแต้มห่างถึง 25 แต้ม และต้องการชัยชนะอีกเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นจาก 9 นัดที่เหลือ จะถูกปฏิเสธจากการถูกเรียกว่าแชมเปี้ยนแห่งอังกฤษอย่างนั้นหรอ ที่ผ่านมาเห็นได้ชัดเลยว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีที่สุดในประเทศฤดูกาลนี้ และพวกเขาก็สมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับความสำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี เพราะงั้นหลังจากพ้นวิกฤตไวรัสโคโรนา ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะดำเนินไปในทิศทางไหน ไม่ว่าเราจะตัดจบฤดูกาลเลยหรือจะมาเตะกันใหม่ในภายหลัง ยังไงลิเวอร์พูลก็ไม่ควรจะพลาดแชมป์ วิธีแก้ไขปัญหาของผมก็คือพรีเมียร์ลีกควรจะให้ทีมทั้ง 20 ทีมลงเล่นให้ครบ 29 นัดให้เร็วที่สุด มันเหลืออีกเพียงแค่ 2 แมตช์เท่านั้นก็คือเชฟฟิลด์ดวลกับแอสตันวิลล่าและแมนเชสเตอร์ซิตี้ดวลกับอาร์เซนอล เชฟฟิลด์กับวิลล่านั้นควรจะได้ลงเล่นในสนามแบบปิดในช่วงสุดสัปดาห์ด้วยซ้ำ เพราะทั้งสองทีมไม่ได้มีใครถูกตรวจพบโควิด -19 เลยสักคน อย่างน้อยทุกทีมก็จะได้เล่นเท่ากันหมด และเราก็จะได้ระบุได้ว่าทีมไหนจบฤดูกาลเป็นอันดับที่เท่าไหร่ หลังจากที่ผ่านไป 29 นัด ผมรู้ว่ามันอาจจะมีปัญหาตามมาในเรื่องของการตกชั้น เพราะหลายทีมก็คงจะบอกว่าลองดูตารางการแข่งขันที่เหลือของพวกเราสิ พวกเราเหลือโปรแกรมง่ายกว่าพวกเขาและพวกเราก็น่าจะรอดได้ เพราะงั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการฟ้องร้อง สิ่งที่ดีที่สุดก็คือไม่ต้องมีทีมไหนตกชั้นเลย และผมก็ไม่อยากจะลบความสำเร็จของลีดเวสต์บรอมและโคเวนทรีรวมถึงรอตเตอร์แฮม ครูและสวินดอน เพราะงั้นถ้าจะเอาให้ยุติธรรม ผมก็จะให้พวกเขาเลื่อนชั้นหมดทุกทีม และให้แต่ละลีกมีทีมเพิ่มขึ้นมาลีกละ2ทีม การที่ทำให้เรื่องนี้ work ได้ก็คือฤดูกาลหน้า ต้องมีทีมที่ตกชั้นลงไป 5 ทีม เพื่อลดจำนวนทีมในแต่ละดิวิชั่นให้กลับไปเท่าเดิม นี่จะเป็นวิธีที่ยุติธรรมที่สุดแล้วเท่าที่ผมจะคิดได้ เพราะการกลับมาเตะใหม่อีกครั้งในตอนที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าปลอดภัยแล้ว มันก็จะทำให้ฤดูกาลหน้าเริ่มต้นช้ากว่าเดิม และนั่นก็จะทำให้มีปัญหาตามมาอีกเพียบ เพราะงั้นรีบทำให้ทุกสโมสรเล่นครบ 29 เกม และหากวิกฤตการระบาดครั้งนี้ยังไม่ดีขึ้น ก็ตัดจบไปเลย และมอบถ้วยให้กับทีมที่คู่ควรอย่างลิเวอร์พูล สแตน คอริมอร์ อดีตนักเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ดันกิจเหน็บพวกอยากให้เป็นโมฆะว่าเป็นพวกที่มีวาระซ่อนเร้น เซอร์เคนนี่ดันกริชชี้ คนที่อยากให้พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้เป็นโมฆะ มีแต่พวกที่มีวาระซ่อนเร้น ชี้การทำให้เป็นโมฆะนั้นจะไม่เป็นธรรมต่อลิเวอร์พูลที่ทำผลงานได้ดีจนกำลังจะได้แชมป์อยู่แล้ว เซอร์เคนนี่ ดันกริดตำนานดาวเตะและผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลบอกว่ามีแต่พวกที่มีวาระซ่อนเร้นเท่านั้นที่อยากให้ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2019-2020 เป็นโมฆะ เคนนี่ ดันกริดเปิดเผยว่าสิ่งที่ห้ามเกิดขึ้นเด็ดขาดก็คือการประกาศให้ฤดูกาล 2019-2020 นั้นเป็นโมฆะการทำอย่างนั้นจะไม่เป็นการยุติธรรมเลยและใครก็ตามที่รักฟุตบอลจากใจจริงก็ย่อมมองว่าถ้าตัดสินให้มันเป็นโมฆะแล้วนั้นจะถือเป็นเรื่องที่เสียหายเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นถ้าในสกอตแลนด์นะมันจะเป็นเรื่องที่ยุติธรรมงั้นหรอถ้าจะไปบอกกับเซลติกที่เป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ชิพในตอนนี้ว่า ความพยายามตลอด 9 เดือนที่ผ่านมาและตลอด 30 นัดที่ผ่านมาของพวกเขานั้น มันไม่มีความหมายใดๆทั้งนั้นกรณีของดันดียูไนเต็ดในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพของสกอตแลนด์ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน คุณคิดว่าคนที่ไม่มีวาระซ่อนเร้นใดๆจะคิดจริงๆหรอว่ามันจะเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลที่จะปฏิเสธโอกาสการได้แชมป์ลีกของลิเวอร์พูลหลังจากที่พวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดช่วง 29 นัดที่ผ่านมา จนทำให้มีแต้มทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง 25 คะแนนขณะที่เหลือเกมให้เล่นอีก 9 นัด ไม่มีทางที่คนไม่มีวาระซ่อนเร้นใดๆจะคิดแบบนั้นไม่มีใครที่จะสามารถยอมให้การทำงานอย่างหนักมันไร้ความหมายได้ ดังนั้นเลิกพูดถึงเรื่องงี่เง่าแบบนั้นซะ พยายามใช้เวลาคิดอะไรที่มันฉลาดฉลาดดีกว่าผมอยู่ในวงการฟุตบอลมาเป็นเวลามากกว่า 50 ปีแล้วและผมก็รู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร ฤดูกาลนี้มันต้องเล่นกันจนจบให้ได้ เคนนี่ ดันกริดตำนานนักเตะและผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเราจะได้แชมป์หลังจบฤดูกาลนี้หรือเปล่าอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเราอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวันวันละ3รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับและฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจคุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับขอบคุณครับ